เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆเหล่า Crasher ที่เล่นเกม Clash of Clans ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เป็นคลิปของสูตรการตีบ้าน 15 ครับ สูตรในวันนี้เรายังคงวนเวียนอยู่กับทหารสายบกครับ แต่สูตรในวันนี้ก็คือสูตรกองทัพหมูป่าครับ โอ้โห ดูหมูป่าสิครับ ผมเอาไป 40 ตัวเลยครับ เรามาดูตัวอื่นมากครับ ผมก็จะใช้นี่ครับ มีซุปเปอร์ระเบิดเปิดทาง แล้วก็พ่อมดกอบลินธนูคอยจัดการสิ่งก่อสร้างที่เหลือครับ แล้วก็ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า เราจะใช้คู่กับโกเลมน้ำแข็งแล้วก็ฮีโร่ King Queen นะครับแล้วนะครับหัวแน่นอนครับเอามาเก็บฮีโร่ครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็น King ครับ แล้วก็ลาวาเอามาใช้กับเรือเหาะรบครับ แล้วส่วนน้ำยาผมใช้เป็น น้ำยาฮิลนะครับ ยาแช่แข็ง ยาล่องหนแล้วก็ ยาโคลนครับ ยาล่องหนเราไป5ขวดเลยครับ เพราะว่าเราจะมาใช้กับนี่ครับทหารแคร์เราครับ ก็คือ ระเบิดซูเปอร์โฮสแล้วก็ซูเปอร์พลธนูครับ ยาล่องหนเอามาใช้เพื่อการนี้เลยครับอ้อแล้วก็ ยังใช้ร่วมกับยาข้างแล้วก็ยาแช่ด้วยครับ ที่เราขอมาจากแคนครับ เครื่องจากการรบแน่นอนครับว่าต้องเป็นเรือเหาะงั้นเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่าครับว่าสูตรนี้ที่เอาหมูไปเยอะๆเนี่ยมันจะโหดกันสักแค่ไหนงั้นก็ไปรับชมกันได้เลยครับ โอเคครับสำหรับบ้านนี้ครับไม่ค่อยจะโหดครับ เป็นบ้าน15อาจจะเป็นบ้าน14ก็ได้ครับบ้าน10บ้าน15บ้าน14ในลีกรีเจน โอเคครับถ้าเจอแนวอย่างนี้ก็เนี่ยครับ เอาลาวากับเรือเหาะรบครับบินสวนกันเลยครับเรือเหาะรบเข้าไปถึงบ้านแล้วครับโยนยาเลยครับ ยาล่องหนยาโคลนยาค้างยาล่องหนครับ เรียบร้อยครับบ้านแตกครับโอ้ป้อมเขาเป็นของบ้าน15เลยครับเอ็กซ์โปบ้าน15ครับ โอ้น่าจะโหดครับ เป็นบ้านที่รีบขึ้นมาบ้าน15ครับ แล้วมาอยู่ลีกรีเจนด้วยแสดงว่าเขาต้องเก่งครับ จัดการบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ที่เหลือก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาแล้วครับ อย่างน้อยเราได้มาแล้วครับ1ดาวตัดทางครับ โกเลมแข็งคิงควีนยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับแล้วแต่ครับลง4ตัวนี้ครับจะเรียงลำดับอย่างไหนก่อนก็ได้ครับแต่เอาตัวถึกๆก่อนนะครับ ก็ตัดทางไปครับซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางครับ เอ้าเปิดไม่ได้ครับ โอเคครับเหมือนทหารผมมันจะไปมั่วซั่วไปหมดเลยครับ วีก็ไปตรง Expo ครับโดนลุมขนาดนี้จะไหวแล้วครับ แล้วก็นี่ครับผมก็จะส่งหมูเลยครับ อีกด้านหนึ่งครับก็ส่งหมูวอร์เดนแล้วก็รอยัลนะครับเก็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 บเลยเก็บ เก็บเลยครับ ลงอาคมเยียวยาครับหรือว่ายาฮิลเราด้วยนั่นเองครับ ไปที่หัวนกแล้วครับโอ้โหป้อมส่วนใหญ่เป็นเสาลาวาหลายเส้นครับโอ้ยโอ้โหยาพิษอีกตายตายแน่ แต่ไม่ต้องห่วงครับเราเปิดอมตะครับไม่ตายครับไม่ตายไม่ตาย เจอกันหนักขนาดนั้นแต่ก็ไม่ตายครับ ไปหมูเก็บหมูเก็บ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 ไม่ได้อมตะช่วยนี่หมูผมตายหมดแน่เลยครับโอ้โหเจอไปขนาดนั้น โหดมากครับ บ้านเหมือนไม่ แข็งแต่โอ้โหแต่ว่ามันโหดมากครับ ทั้งยาพิษทั้งเสาละวาหลายเส้นดูสิครับแป๊บเดียวหมูผมตายหมดแล้วครับเอามาเยอะแยะ ควีนไปครับควีนไปป้อมโหดไม่ค่อยมีนะครับรอยัลเก็บไปครับ รอยัลไม่ตายนี่ก็ ดีแล้วครับ เก็บป้อมไปครับเหลือแค่3ป้อมครับโอ้ยคิงมาป่วน ผมน่าจะเก็บนักล่าค่าหัวไว้ตอนท้ายๆนะ นักล่าค่าหัวส่วนใหญ่ผมจะมาใช้กับคิงครับ รอยัลตายไหมครับ โอ้ควีนยิงคิงครับ ตอนนี้ก็เก็บง่ายๆครับเก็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 บเหลืออะไรอีกเหลืออีกเหลือป้อมนี่ครับโอ้โหยังมีอีกเหรอเนี่ยนึกว่าหมดแล้ว ป้อมธนูปืนใหญ่แล้วก็หอคอยพ่อมดครับ โอเคแล้วครับเหลืออย่างเดียวแล้วเหลืออย่างเดียวแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห บ้านนี้ก็ไม่ค่อยจะโหดมากครับแต่เขา เล่นผมจะอ้วบเลยครับถ้าไม่มีอมตะของวอร์เดนช่วยนี่ตายแน่เลยครับก็ตีไป3ดาวเลยครับ โอ้โหบ้านแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่าจริงๆผมไม่ค่อยถนัดตีบ้านแบบนี้เลยครับมันตีค่อนข้างยากครับ คือถ้าเรายัดไปตรงนี้หมดเนี่ยเราอาจจะตายหมดก็ได้ครับทหาร ก็เดี๋ยวผมจะลองตีดูครับเราจะใช้ลาวาในการล่อป้อมล่อกับดักครับ แล้วก็ส่งเรือเหาะรบไปนั่นแหละครับลงยาเลยครับยาคนยา ล่องหนยาข้างครับลงไปเลยครับเอาบ้านให้แตกสำคัญเลยครับว่าบ้านต้องแตกอันนี้ตีค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าบ้านมันอยู่แค่นี้เองครับ ก็เก็บกวาดให้เยอะที่สุดครับ เก็บฮีโร่ไปด้วยครับโอ้ยตอนนี้เหลือแค่ควีนแล้วครับกับคิงครับ ช่างมันครับบ้านแตกก็พอครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเก็บส่วนนี้กันครับ ดูแล้วผมว่าจะต้องตัดทางครับตัดทางให้หมูครับถ้าปล่อยหมูไปมันกระจายหมดแน่นอนครับส่งโกลเด้นน้ำแข็งคิงควีนยักษ์ไฟฟ้าครับเพื่อทำการตัดทางครับ ตัดทางไปเลยครับ ตรงนี้ก็ส่งหมูไปเลยครับ ตรงส่วนที่เราไม่ได้ตัดทางครับหมูตรงนี้มันจะแยกเป็น2ส่วนครับ เพราะว่าเราตัดทางได้แค่ฝั่งนี้เองครับ ตรงนี้เปิดคัมภีร์มตะไปครับ หมูตรงนี้คัมภีร์มตะเข้าไปแล้วครับ ตรงนี้ลงยาฮิวไปครับ ยาฮิวก็ช่วย เพิ่มเลือดให้กับหมูครับจะได้ทุบหัวนกได้ครับโอ้ยตรงนี้หมูตรงนี้ก็โอ้โหตายหมดเลย เจอระเบิดอีกโอ้เล่นค่อนข้างยากครับ ระเบิดกับดักเยอะด้วยครับ เรายังมียาล่องหนอยู่ครับใช้ยาล่องหนช่วยครับแต่ว่าเอ้าหมูผมตายหมดแล้ว ก็เหลือรอยัลกับวอร์เดนนะครับ ด้านหนึ่งก็มีพ่อมดเก็บไป โอ้ย Queen ยังไม่ตายครับ ดีครับฮีโร่เราเหลือ3ตัวพอดีครับ แค่นี้น่าจะเก็บได้ครับ King ตายไปช่างมันครับ ระเบิดโอ้โห ระเบิดยักษ์แบบ2ลูกเลยครับ ระเบิดอีก3ลูกครับ โอ้พายุหมุนครับ ตรงนี้ผมส่งนักฆ่าหัวมาครับ นั่นแหละครับ เจอนักฆ่าหัวไป โอ้โหเราโยกของตายครับ มัวแต่เจอพายุหมุนดูดครับ นักล่าหัวเลยไปช้านิดหน่อยครับ แต่ว่าจัดการคิงได้ครับ คิงมันก็ใกล้จะตายแล้วด้วยครับ ไม่ยากครับไม่ยาก ตรงนี้เป็นไงบ้างครับ Queen ตรงนี้มีเจ้าฟรอสซี่ ดิกกี้ วอร์เดน แล้วก็นักล่าหัวครับ เก็บไม่ยากครับ เก็บไม่ยาก เก็บไม่ยาก เหลือฝั่งนี้นะครับ ไปครับ เก็บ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  เหลืออย่างเดียวแล้วครับ โอ้ย ตานี้ตีง่ายครับ ไม่ยากเลย ถึงแม้หมูเราจะตายไปเยอะครับ แต่ว่าฮีโร่เรายังไม่ตายครับ ก็เลยตีได้ง่ายครับ ทำให้ตานี้ตีไป3ดาวเลยครับ เอาละครับ และสำหรับตานี้นะครับ ก็บ้านอยู่ตรงมุมนี้ครับ หมูนกอยู่ด้านล่าง แล้วก็มี อาคมล่องหนครับ ป้อมอาคมล่องหนคุ้มกันครับ โอ้โห ฮีโร่ค่อนข้างจะอยู่กันครบเลยครับ แสดงว่าเขาค่อนข้างจะห่วงบ้านครับ เครื่องเป่าลม โอ้โห กับดักเราเยอะเลยครับ ฮีโร่ก็ดัก เครื่องเป่าลมก็ดัก ป้อมอาคมก็ดักไว้ น่าจะเข้ายากนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลาวาไปครับ แล้วก็เอาเรือเหาะรบครับ ตัดไปกับลาวาเลยครับ โอเคครับ ฝั่งนี้มันมีแต่นี่ครับ อาคมข้างครับ ผมก็ลงมาใกล้ๆบ้านครับ ลงล่องหนไปข้างล่องหนโคนครับไปเลย โอ้ เขาก็ล่องหนเหมือนกันครับ ไม่ต้องกลัวครับ เราล่องหนหลายขวดกว่าครับ เขาล่องหนขวดเดียว เราพกล่องหนมาเยอะครับ ปล่อยเขาล่องหนไปครับ ล่องหนเรา สู้ล่องหนเขาได้ครับ เขาสู้เราไม่ได้ครับ ล่องหนเขาแค่ขวดเดียวเอง ก็บ้านจัดการเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ เสามรณะก็จัดการเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาจัดการโหดนกต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะตัดทางก่อนโดยใช้คิงควีนโกเลมน้ำแข็งยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับในการตัดทางก่อนครับ อีกด้านหนึ่งครับส่งหมูไปเลยครับ ตามด้วยวอร์เดนและรอยัลครับ หมูเข้ามาแล้วครับ แช่ก่อนครับ แช่พวกเสาลาวาหลายเส้นครับ ตรงนี้หมูมันจะมารวมตัวกันครับ ก็ ลงยาฮิลไปเลยครับ รู้สึกว่าเราจะเจอกับดักนะครับ แล้วก็เครื่องยิงหินครับ ยาฮิวอาจจะเอาไม่อยู่ โอ้โห เห็นไหมครับ ดีที่เปิดอมตะไว้ครับ ระเบิดเต็มไปหมดเลย ระเบิดอีก อุ้ย เฮ้ย ตรงนี้ระเบิดค่อนข้างเยอะเลย เขารู้หรือเปล่าว่าผมจะเอาหมูมาลงเนี่ย ทำไมระเบิดมันเยอะจังเลย หมูไม่ถูกกับระเบิดนะครับ ไม่ถูกเลยแหละ โอ้ ตรงนี้ใช้นักล่าค่าหัวมาช่วยจัดการคิงครับ เพราะว่าควีนไปโจมตีกับคิงครับ นักล่าค่าหัวไปซัดคิงเลยครับ ฮีโร่เขาเหลือแต่ Warden ครับ แต่ Warden มันเป็นป้อมครับ เราไม่ต้องไปทำลายแท่นมันครับ เพราะว่า Warden มันก็เป็นแท่นอยู่แล้วครับ ฮีโร่ตัวอื่นต้องจัดการฮีโร่อีกแล้วก็จัดการแท่นของฮีโร่อีกครับ โอ้ เจ้าดิกกี้มาช่วย stun ครับ stun Warden ครับ Queen เก็บไปเลยครับ มีทั้งยูนิคอร์นแล้วก็เจ้าดิกกี้ครับ โอ้โห Queen นี่สุดยอดเลยครับ เพิ่มเลือดให้ตัวเองได้ด้วยแล้วก็ stun ป้อมได้ด้วยครับ โอ้โห สัตว์เลี้ยง2ตัวครับ Queen ครับ ก็เหลืออะไรครับเนี่ย King ตรงนี้ครับ King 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 ตรงนี้ทหารอะไรก็ปล่อยเก็บกวาดไปเลยครับ นี่ครับทั้งคอบลินทั้งพ่อมดธนูครับ เก็บกวาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะได้มา3ดาวครับ ง่ายๆครับ ตีไม่ยากครับ ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับสูตร กองทัพหมูป่าที่นำมาฝากกัน สูตรนี้ครับจะว่าไปก็ได้ง่ายๆครับสำหรับคนที่เคยใช้หมูป่ามาก่อนครับ คนที่ถนัดหมูป่าน่าจะใช้ได้ไม่ยากครับ เริ่มแรกมาเราจะจัดการบ้านก่อนครับ ถ้าเราจัดการบ้านไม่ได้แล้วเนี่ยงานยากเลยครับ ที่เหลือเก็บต่อยากเลยครับ อันดับแรกต้องจัดการบ้านให้เด็ดขาดเลยครับ เอาให้มันให้แตกครับ ก็ส่ง ซุปเปอร์ธนูล่องหนเราไปครับ สูตรเดิมครับ สูตรซุปเปอร์ธนูล่องหนครับ เอาลาวาไปล่อป้อมแล้วก็เรือหอรบส่งเข้าบ้านครับ จัดการบ้านให้แตกครับ ด้วยซุปเปอร์ธนูล่องหน จากนั้นผมจะเอาพวกฮีโร่ครับ ซุปเปอร์ระเบิดเปิดทางแล้วก็ นั่นแหละครับ มีโกเลมน้ำแข็งยักษ์ไฟฟ้าช่วยครับ ในการช่วยตัดทางครับ หมูป่าเรามันจะได้ไม่ต้อง วิ่งไปทั่วครับ โอเคครับ พอเราตัดทางให้หมูป่าแล้วครับ ทีนี้ก็ส่งหมูป่าไปเลยครับ ตามด้วย Warden และ Royal ครับ Royal อาจจะใช้ในการเก็บกวาดป้อมด้านข้างครับ เพื่อที่เราจะให้หมูป่ามันเข้ากลางอย่างเดียวเลยครับ Royal อาจจะแยกมาเก็บด้านข้างก็ได้ครับ ทีนี้ก็ปล่อยหมูป่าเก็บกวาดไปครับ เราจะมี ตัวช่วย4อย่างครับ ก็คือ Warden ครับคาพีมาตายาฮิวครับ เพิ่มเลือด แล้วก็3อย่างสิครับ แล้วก็ยาแช่แข็ง2ขวดครับ ก็3อย่างนี้ครับในการช่วยหมูป่าครับ เพื่อนๆก็ กะจังหวะดีๆครับ ก็ส่วนใหญ่ผมเข้ามาแล้วครับ ถ้าเจอป้อมลมก็จะ เปิดคัมภีร์มาตะครับ แล้วก็ถ้าเจอ ป้อมไม่โหดครับอ้อไม่ใช่สิ ถ้าเจอป้อมโหดแต่ว่ามัน มีแค่ต้น2ต้นก็อาจจะใช้ยาแช่แข็งครับ แล้วก็ยาฮิวนี่อาจจะใช้ช่วงแรกๆก็ได้ครับ หรือว่าช่วงที่หมูป่ามารวมตัวกัน พอเห็นว่า หมูป่าเลือดแดงแล้วเนี่ย หรือว่าเลือดครึ่งหลอดก็อาจจะใช้ยาฮิวช่วยก็ได้ครับ สูตรนี้ ต้องอาศัยความชำนาญหน่อยครับ คนที่เคยเล่นหมูป่าน่าจะเล่นได้ไม่ยากนะครับ ผมมั่นใจเลยครับว่าใครที่เคยเล่นสูตรหมูป่า สูตรนี้น่าจะเล่นได้ไม่ยากครับ ก็ให้หมูป่ามันตีไปครับ เรา มีตัวช่วยครับ ก็น่าจะเก็บกวาดได้ไม่ยากครับ แล้วก็อ้อใช่ครับ มันมีนักล่าค่าหัวด้วยครับ นักล่าค่าหัวส่วนใหญ่ผมจะใช้กับคิงครับ ส่วนใหญ่ก็ปล่อยไปตามหมูป่านั่นแหละครับ แล้วส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ก็จะใช้ทหารที่เหลือแล้วครับกอบลิน พ่อมด แล้วก็ธนูครับในการเก็บกวาดสิ่งก่อสร้าง ก็ช่วยเก็บให้มันเร็วๆครับ เดี๋ยวเวลาหมด ยังไง เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปลองทำ3ดาวกันดูนะครับ ผมเชื่อเลยว่าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นสูตรหมูป่ามา สูตรนี้ก็น่าจะเล่นได้ไม่ยากครับ ยังไงก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปสูตรการตีแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะฝากความเห็นอะไร ให้ปรับปรุงตรงไหนก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ งั้นเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วสวัสดีครับ